สบายดีพี่น้องมือน,นี้เข้าแตพากันมาห้างหือยู่โคสซูเฟอร์กุฟ้ามากลับลาลัดดอนพี่น้องเอ้ย แ้ไป่นองเชลเล่เแท้บุปา่าบูดอดไปทำารารถกันเลยกันไปเทียบใส่รถ1ิบลอประมาณรถแกมายอยู่แท้ปา่ปไปาไปเลรถห้างเนาะตจาของกันกรถห้างหลัดทงหัวทงหน้าปไปเลยเลยบอดชนมันจะเป็นอะไรบอดลืบอดชน,ดชนใจเลย เอาบวได้ถูดจำ้ำกลนปรนันมาห้างัวยังเหมือนงวอยู่หอละอะมุนหอมมุ่นถีบเลยทีพวอเนี่งบ่ได้ไก่เลยเบิงสภาพ้นทาง <laughs> ใครอยากมากกบเชียวซ่านชำนานใน,นการเดินทางค่อยเนาะกันซิบเอาอันาวัาดวมากับกบุคเฮยมากับนายพาดน,นายพาดอ๋เห็นหัวมาขบหน้าขบตาแล้วก็เอ้าจะไล่มื่อเด้อบอคอยชิ้นเมื่อก่อ,อนว่าไั่ เอาเด็กวะแมนบ่แมนบ่แมนบ้บ้านนี่งแชมลุเบ้นมงก่พูนพนพูนพี่น้องงัวพูเห็นอยู่แมแม๊แมมบหน่อยนึงจุ่จนยิกโหไปหอดงัวจังีท่ายเบิ่งอีกนานายพานพื้นน้ำนาพระทากมาหางัวมาหนี่นายพานเพื่อเดินงัวนี่คือเอินคนนี่ตัวนั้นได้บอกแมนว่าู โหตัวน่าโมแมนว่ะโหคอยว่าชิมาพี่แล้วนะเมื่อกี้นี่ขึ้นมามมนก็เห็นเลยคือว่าขาเล่มากูคจิโนวอาชิเมะผูบามากเลยแมนแท้เนาะโอ้ยปุนเห็นลวพี่น้องเอ้ย ชาำลบขี่รถมาชาำลบจะเด่นงัวหลายคนวัดได้ยินแต่เสียงบัวยิ่งบัเคยเห็นหนานะองเห็นหน้าผู้บานี่แหละหน้าผู้บ่าคันนี้ก็ได้คนคนเกือบรอพี่น้องเ้ยคนเกือบรอเนาะแต่ว่าหัวใจมันรอด้วยพี่น้องด้อหัวใจมันรอเห็นงัวงอะไรพี่น้องมาห้างัวใช้เวลาอยู่ประมาณสิบโมงกว่าเพราะว่าหนึ่งมาคอยกับบุคุน กับสถานที่เนาะช่องมากคับสามปีจังมาหางัวจังมาพ่อมันมามามาหานะพอ่าเฮาบ่จื้องัวเนาะพอ่าเฮากับผมเป็นเจ้าของงัวมาเห็นแล้วบัดนี้ฮะเห็นแล้วเฮ้ยคนโทรมาฮัลโหลเห็นแล้วเห็นแล้ว เออเห็นแล้งวงูเทือกตัวนา้มันอยู่ในมั่วั่นะอยู่ในหน้าเฮานะกำลังไล่เมื่ออยู่เพล่เนื้อหน้าลุงน้อมพี่มาช่องเถื่อเราจะเห็นมาบูึกบอลมันโอ้ยขันมากกับคือเกาแล้วคนบูจีงูอัะช่องเถื่อแล,ลว้วไปไล่งูวขะขจาว ไปเอาเรื่องสวยฟังพี่น้องเอ้ยคนบุคคนบุจึองัวนละกับุเมนบุเมนจะคงงัวนสองเทื่ออะไรเป็นลายงัวนคาเจ้าอลายเทื่อที่หนึ่งมันก็บุเมนบุเมนไปหาไม้ไปนี่ไปเห็นอี่มูที่สองมาก็เออบ่แม่แล้วแม่แล้วแมนแล้วว่าฉันงัวเอาแล่นี่ลายเมื่ออีกลายเมื่อเพราะบุเมนบ่านนี่มาบ้านนี้นายพานพ้นพามาน้าผพานพ้นพามาเลยก็พ้นเจะได้หู้ จังได้หูจักว่านี่คืองัว่เฮ้านี่พี่น้องงัวเฮ้านี่เนาะเออมาบันนี้จะได้หูว่าเป็นงัว่เฮ้านี่น้ำบาทลายเมื่ออะไรบนันนี้กำลังลายเมื่อเออกำลังลายงัวเมื่อจากคจากจุดที่เห็นงัวกับห่างจากหน้ากับประมาณ 500 của là. Qua loại Qua sa này kabong Nào Qua xe hai hình coat, bộ ngài pine nya, nyapo, morai bãi bay khô Bãi bay bay bãi bay nhà Nhà bay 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 bãi bay bay Bãi bay lấy, bay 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 30 bay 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 30 bay bạn bè nguội khói rồi phi nòng ơi, nè, phi nguội <laughs> phơn, phi nguội phơn hấp xay, mà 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 hái phơn này, tay cả ít bơ đơn, Nó háo cả, chỉ đầy phi nguội không háo, háo bưng cả đầy, phai bưng cả đầy rồi, phai đu ว่าง่ายๆว่าพายเห็ดตัวไรก็ได้ตัวนั้นพี่น้องเลยเนาะเอาเมื่อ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 ข้อเมืแรงเมื่อขอมื่อแรงเออเออเออเมื่อข้อเมืแรงมันก็ดทำทาคุณพันตื่นตกใจมันว่าเอ้าเมนผู้ได้มาเมื่คือว่าปวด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 ว่าซันดิมาแล้วครับเสือแดงๆนี่เสือแดงๆนี่ ตกใจเสียงว่าเสียงว่ะเนี่ยแลกหน้าพ่อะมันคือหยานเนี่ยแล้วก็หัวกระจายนอกพี่น้อกนอก,นอกยามันโอ้มันแรงแล้วมันหยาดคอยมันพากันแรนมันหยาดคอยเลยเลี้ยวหนาเลี้ยวรังทั้งแรนทั้งทั้งแรน,ท,แรนทั้งฟ,งฟงงงังฟังเสียงแล้วก็จึ้งจึ้งฟังเสียงแล้วก็แรนเมื่อกี้นี้วานาบนผ้าซิ่งโมชัน ขี่โหดหางง้อพี่น้องเอ้ยหางเฉได้ลัดปลาลัดดอดห้อยถเพิ่นโมเมนทรมมาดาแล้วสำจัะแล้วแกไม่พูแเละลัดบุไปแล้วลแล้วเอาไปมาจนคอนสิรีกพู้เละคอยกระบอกคนว่าห้อยระวังเด้อวหนาว่าเจอต่อทั้งนาน,นี่ห้อยบาจักซูเฟอร์บาจักผู้ชนไทยยันคนละทางอยู่วะสัิ่ีอันดี <c oughs> นี่นายพานเพื่อนพาห้างงัวนี่นายพานเพื่อนพามาหาจังเด่นงัวก็ได้จันบเห็นดอกมาหนีมาช่องรอบเลยอยู่นี่ๆเมื่อกี้นี่มาช่องรอบแล้วเหาจังบนเห็นเพราะว่าเอาบผู้งัวผู้ยุ่งงัวนะแต่ว่าบุจื้อเออตัวนี้เป็นงัวเฮาตัวนี้เป็นงัวเพิ่นบูนเอาไปทำเนาะเออนี่เอ้ามาแย่งเล้พี่น้อง กูบอกมางยังนี่ <c oughs> อยู่โคกได้พี่น้องนี่อยู่โคกโชว่วงนี้ดอกกระเจี๊อกกำลังเริ่มออกแต่ว่ายางรอฮานบวยดอกอันนี้อันี้อันนี้อันนี้นนเป็นดอกเขาเอินว่าบ้านคอยเอิญว่าล่ำอีหลอ,อ,กอกนนี่นี่นี่ล่ำอีหลอ,อกล่ำเวลาเฮาอันแตบเฮาปอก บอกแจ้งใช้น้ำใหม่หน้าพี่น้องเพราะว่าเ่าโครกกระไรเพราะว่าโคกกระไรเนาะเออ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 เอเอ,เอ,เอไปไปเมื่อก่อนรถฮอดอยู่ดอกห้องบอกนายพานเพนุนนายพานเพื่อนให้ ให้คนขี่รถเมื่อก่อนเมื่อก่อนรถเมื่อก่อนรถชิลัยเมื่อหอดอยู่ดอกถ้าไม่หอดก็ชิลงทางเท่านี้แหละดอกไม้ก้างโขกก็มีบ้านเฮาเอิบมาดอกหมกพี่น้องนะนี่ดอกหมกแต่ว่าตัวนี้มันสีมีจำนวนบลายป้ายกถึลบอลมันนะจริงป้าถึอบอลมันน่ะมันจะลายเนาะ ลายขาเอางามผู้เฒ่าผู้แก่บ้านเฮาอยู่ตรงหน้าคือเก่าคือเก่าฮพ่อพอ่พอมังไม้ชนิดหนึ่งพี่น้องพ่อมังไม้แล้วนี่พ่อมังไม้แล้วเรียกพ่อมังไม้นี่มันขึ้นหน่อยแต่ว่าจริงมกังกตั้งไก่หมักตั้งไก่นี่พี่น้องเอ้อ เนาะมงตั้งไกล